ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ หก หินและซากดึกดำบรรพ์ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบกระบวนการเกิดหินอัคนี หินตะกอน หินแปร และอธิบายวัฏจักรของหินจากแบบจำลอง บรรยายและยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของหินและแร่ในชีวิตประจำวันจากข้อมูลที่รวบรวมได้ สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์และคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตของซากดึกดำบรรพ์พร้อมแล้วนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่ากระบวนการเกิดหินอัคนี หินแปร และหินตะกอนแตกต่างกันอย่างไรคะ ถ้านักเรียนสงสัยและอยากรู้ คุณครูจะพาไปหาคำตอบกันนะคะ หินในธรรมชาติ หินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกที่มีลักษณะเป็นก้อนแข็ง มีรูปร่างและปริมาตรที่แน่นอน หินประกอบด้วยแร่หนึ่งชนิดหรือหลายชนิดรวมตัวกัน โดยแร่ชนิดต่างๆที่พบในหิน เรียกว่าแร่ประกอบหิน เช่น ควอตซ์ ไมกา นอกจากนี้ในหินบางชนิดอาจประกอบด้วยเศษตะกอนอินทรีย์ หรือเกิดการสะสมของซากสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก เช่น ถ่านหิน หินชีต หินเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมต่อไปนี้ ไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กระบวนการเกิดหินกันเลยค่ะ นักธรณีวิทยาได้จำแนกหินแต่ละชนิด โดยใช้ลักษณะกระบวนการเกิดของหินเป็นเกณฑ์ ซึ่งสามารถจำแนกหินได้สามประเภท คือ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร หินชนิดแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือหินอัคนี หินอัคนีคือหินที่เกิดจากการรวมตัวกันของแร่ที่เย็นตัวและตกผลึกจากหินหนืดที่มีอุณหภูมิสูง สามารถเกิดได้ทั้งบนผิวโลกและใต้เปลือกโลกดังนี้ค่ะ หินอัคนีที่เย็นตัวลงใต้เปลือกโลก เกิดขึ้นจากแมกมาหรือหินหนืดดันตัวขึ้นมาอยู่บริเวณใต้เปลือกโลกที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าแมกมาจะเย็นตัวลงอย่างช้าๆ ทำให้แร่ต่างๆ มีเวลาตกผลึกนาน เนื้อหินจึงมีความหยาบและแน่นแข็ง เพราะมีแร่หลายชนิดเป็นส่วนประกอบอยู่ภายในเนื้อหิน เราเรียกหินอัคนีกลุ่มนี้ว่า หินอัคนีแทรกซ้อน หรือหินอัคนีระดับลึกค่ะ ตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อน โดยทั่วไปผลึกจะมีขนาดใหญ่และมีเนื้อหยาบ มาดูตัวอย่างชนิดแรกกันเลยนะคะ หินแกรนิต จากภาพจะสังเกตเห็นว่า เป็นหินที่มีผลึกขนาดใหญ่ เนื้อหยาบ มีความแวววาว หินชนิดที่สอง หินแกบโบ เนื้อหินหยาบ มีสีเขียวเข้มถึงดำ หินไดโอไรต์ เนื้อหินหยาบถึงละเอียด แต่มีความละเอียดกว่าหินแกรนิตค่ะ การเกิดหินอัคนีแบบที่สองนะคะ คือหินอัคนีที่เกิดแข็งตัวบนเปลือกโลก เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟทำให้แมกมาหรือหินหนืดพุ่งขึ้นมาอยู่บนผิวโลก เรียกว่าลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วหรือฉับพลัน จึงทำให้แร่ต่างๆมีเวลาตกผลึกน้อย เนื้อหินจึงเป็นรูพรุน เช่น หินพัมมิส บางชนิดมีเนื้อหินละเอียด เช่น หินออบซิเดียน ส่วนลาวาที่ไหลหลากมาตามรอยแตกของพื้นดิน จะเกิดการตกผลึกและเย็นตัวลงกลายเป็นหิน เช่น หินไรโอไลต์ หินบะซอลต์ เราเรียกหินอัคนีกลุ่มนี้ว่า หินภูเขาไฟ หรือหินอัคนีพุนั่นเองค่ะ เรามารู้จักตัวอย่างหินอัคนีพุกันเลยค่ะ โดยทั่วไปผลึกจะมีขนาดเล็กและมีเนื้อละเอียด หินชนิดแรกนะคะ หินพัมมิส เนื้อหินแข็งและสาก มีรูพรุน เพราะมีฟองอากาศเล็กๆแทรกอยู่ ชนิดที่สอง คือหินไรโอไลต์ เนื้อหินมีความละเอียดมาก หินชนิดที่สาม หินออบซิเดียน เนื้อหินมีลักษณะเหมือนแก้ว มันวาว และเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้น คุณครูจะพานักเรียนไปชมวิดีโอกันค่ะ พร้อมแล้ว ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
การกำเนิดหินอัคนี
ในใจมีฝัน จะเป็นจริงได้ไหม มีเธอมาเคียงข้าง ให้ฉันอบอุ่นใจ
หินอัคนีเกิดจากการเพิ่มตัวของหินหนืดที่ร้อนจัดภายใต้ชั้นแมนเทิลที่อยู่ใต้เปลือกโลก หินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกเรียกว่าแมกมา เมื่อเปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น การเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ ทำให้หินหนืดพุ่งออกมาสู่ผิวโลก หรือแทรกอยู่ตามตัวชั้นหินต่างๆ เรียกว่าลาวา ซึ่งแมกมาหรือลาวาจะเย็นตัวภายในเปลือกโลกหรือภายนอกเปลือกโลก จะจับตัวเป็นก้อนแข็งเรียกว่าหินอัคนี หินอัคนีแบ่งออกเป็น หินอัคนีแทรกซ้อน และหินอัคนีพุ
หินอัคนีแทรกซ้อน เกิดจากอุณหภูมิของแมกมาลดลงและตกผลึกอย่างช้าๆใต้เปลือกโลก เนื้อผลึกหยาบ ประกอบด้วยแร่ขนาดใหญ่หลายชนิด สอดประสานเกาะกันแน่น หินมีลักษณะแน่นแข็ง ได้แก่ หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกบโบ เป็นต้น
Wow.
หินอัคนีพุ หรือหินภูเขาไฟ เกิดจากอุณหภูมิลาวาลดลงและตกผลึกอย่างรวดเร็วบนพื้นผิวโลกเนื่องจากการปะทุของภูเขาไฟ เป็นผลทำให้ลาวาประกอบด้วยแก๊สเป็นจำนวนมาก เมื่อพ่นหรือปะทุพุ่งขึ้นมาจะทำให้อุณหภูมิของลาวาลดลงและไหลอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นเศษหินชิ้นจากภูเขาที่มีเนื้อฟองอากาศ มีลักษณะเป็นรูพรุนสีจาง เรียกว่าหินพัมมิซ ถ้าเป็นสีเข้มเรียกว่าหินสคอเรีย จากการปะทุของลาวาที่แทรกดันขึ้นมาตามรอยแตกของเปลือกโลกหรือปากปล่องที่มีการปะทุแล้วเกิดการไหลบ่าของลาวาไปตามพื้น เมื่ออุณหภูมิลดลงของลาวาจะตกผลึกแข็งตัวอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นหินที่มีเนื้อแข็งและมันลึกขนาดเล็กมาก ได้แก่ หินออบซิเดียน หินไดออไรต์ หินแอนดีไซต์ และหินบะซอลต์ ผลึกของแร่จะมีขนาดใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับระยะเวลาการเย็นตัวของแมกมาหรือลาวาว่าช้าหรือเร็ว หินอัคนีเกิดได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาอย่างช้าๆ มีผลึกขนาดใหญ่ มีลักษณะเนื้อหยาบ เกิดเป็นดอกดวงหลายสี แบบที่สอง เกิดจากการเย็นตัวของลาวาอย่างรวดเร็ว ผลึกขนาดเล็ก มีลักษณะเนื้อละเอียดไม่เป็นดอกดวง
หินอัคนีแบ่งออกเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ หินอัคนีแทรกซ้อนได้แก่ หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกบโบ หินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ ได้แก่ หินพัมมิซ หินสคอเรีย หินออบซิเดียน หินไดออไรต์ หินบะซอลต์ หินแอนดีไซต์
เมื่อชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมทำใบงานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ